การที่เรามาเป็นนักปฏิบัตินะในศาสนาพุทธ หรือในตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ต้องมีในเรื่องของความเข้าใจนะที่ถูก ตรงที่ถูกต้อง นะ ในเรื่องของการ เรียนรู้และนำมาปฏิบัติ นะไม่ว่าในเรื่องของศีลสมาธิหรือปัญญา แล้วสุดท้ายก็ต้องให้เกิดตัวปัญญาญาณก็คือความเห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติในเรื่องของความเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตานั่นเอง นะธรรมะใดที่เราสามารถที่ยกขึ้น สู่วิปัสสนาหรือไตรลักษณะได้นั้นคือธรรมะที่ ถูกต้อง นะเพราะเป็นธรรมะที่ไป เป็นไปเพื่อการ จางคลาย นะคลายความกำหนัดคลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เราเคยยึด มั่นว่ามันต้องเที่ยง ว่าต้องมันมันต้องไม่ทุกข์ ว่าต้องมันเป็นตัวตนนะเมื่อเราเจริญศีลสมาธิและ เกิดปัญญาขึ้นมาเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนว่าไม่เป็นทุกข์นะว่าเป็นความเที่ยง มันก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งในสรรพสิ่งทั้งภายนอกภายในกายเนี่ย นะล้วนแต่ ตกอยู่บนพื้นฐานของความเป็นทุกขังความเป็นอนิจจัง และความเป็นอนัตตาทั้งสิ้น นะ ในเมื่อกายของเราไม่เที่ยงแล้วไม่ต้องไป อะไรกับภายนอกเพราะสิ่งภายนอกมันก็เนื่องจากกาย ทั้งหมดเราจะ เห็นรูปได้ยินเสียง หรือสัมผัสต่างๆก็เนื่องมาจากกายเมื่อไม่มีกายเมื่อกายไม่เที่ยงแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เรารับรู้ทางทางอายตนะทางสัมผัส มันก็ดับลงไป เกิดดับลงไปตามขันธ์ห้าที่มันไม่เที่ยง สิ่งที่มันไม่เที่ยง นะมันก็ไปฝืนให้เที่ยงไม่ได้ นะเมื่อเราเข้าใจเข้าใจความเข้าใจนั่นแหละคือปัญญาเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมชาติของกายใจธรรมชาติของภายนอกภายในกายใจของเรานะว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนะเช่นนั้นเองก็คือเช่นนั้นในหลักของไตรลักษณะทุกขังอนิจจังอนัตตาขอให้ทุกคนฝึกรู้ลม นะรู้ลมหายใจเข้าออก ให้ถึงท้องไว้นะหายใจให้ถึงท้องฝึกให้สบายไม่ต้องไปตึงเครียด นะฝึกไปแล้วสังเกตมันสังเกตเห็นการเกิดดับของลมไปที่สภาวะอื่นๆที่เข้ามารับรู้ระหว่างลมนะเห็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเห็นว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างในขันธ์ห้าหรือภายนอกมันก็ไม่เที่ยงตามที่เราเห็นตามความเป็นจริงในการปฏิบัตินั่นเองนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาโดยสุจริตและเจริญมรรคผลนิพพานยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งครอบครัวด้วยเทอญสาธุนะ